สวัสดีครับ อ้าว เจอกันอีกแล้ว วันนี้นะครับ จะมารีวิวแนะนำวิธีการแก้ไขแล้วก็ยาวๆ คลิปยาวๆแบบละเอียดยิบๆเลยนะ Barrett EMG BB กันนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของปืนไต้หวันเลยนะ นั่นอยู่นะอันนี้มีที่เป็น Air Cocking นะระบบ Air Cocking นะครับ มันมีอยู่ 3 รุ่นที่ออกมานะก็คือรุ่นด้ามไม้แท้ รุ่นด้ามดำชุดยิงดำรุ่นด้ามดำชุดยิงสีเงินสีเงินนะครับ ไม่ได้สีมันไม่ใช่ ถ้าด้ามไม้แท้มันจะเงาเงาแวบๆถ้าเกิดเป็นด้ามดำ ABS มันก็จะเป็นพ่นสีเงินแต่ก็สวยนะครับ เป็นงานตัวเดียวกันแต่ทำสีนะนั่นอยู่ ก็มาเลยนะครับ เริ่มเลย จุดแรกๆเลยที่หลักๆ คือที่บอกไว้แล้วคือหัวที่ลมมันนะที่เคยบอกไป หัวที่ลมมันนะที่อยู่ข้างในเนี่ยนะนี่หัวที่ลมเดิมมันทองเหลืองเนี่ยนะเนี่ย มันได้ไปที่สูตรแล้ว แต่ทีนี้คือมันไม่ตรงตามสูตรที่นั่นมา เราก็นี่ครับมาแล้วครับ เสร็จมาแล้วนะ นี่ มีสองรุ่นแอนแน่สองรุ่นสองรุ่นสองรุ่นเพื่ออะไรคือยางฮอปแต่งเรา อันนี้ยางฮอปเดิม <laughs> ได้หมดทุกอย่างจัดให้แล้วจัดให้แล้วเนี่ยมาแล้วเสร็จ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 มาแล้วนะนี่ ประกอบไปแล้วเห็นไหมครับ ดูดีๆเห็นไหมนี่จะเข้าสนิทเลยล็อกการลมรั่ว ลมจะขึ้นมาประมาณ 30-40 โดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะถ้าเปลี่ยนหัวที่ลมอย่างเดียว <laughs> เนี่ยนะนั่นอยู่นะเห็นไหมด้านหลังเนี่ยมันก็จะขึ้นไปชนบ่าพอดีไปชนตรงหน้าฮอปพอดี ตรงนี้ก็ไปชนที่ หัวที่ลมก็ไปชนยางพอดี ก็การลมรั่วโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม แค่เปลี่ยนหัวที่ลมอย่างเดียว นี่เดี๋ยวดูห้องดูมันเลยเดิมมันนี่เป็นงี้เลยเนี่ยมันจะห่างงี้นะนี่เห็นไหม ดูเห็นไหมนี่มันห่างนี่ ห่างเบอร์เลยนี่ถ้าเป็นแข็งๆเดี๋ยวเผลอดีดหลุดลงมาเลยเนี่ยหัวเนี่ย <laughs> แล้วก็ลมก็ความจริงมันก็จะมีรั่วออกนะเพราะว่าเห็นไหมมันห่างมา2 มิลกว่าเนี่ยจากหัวที่ทองเหลืองกับยางฮอปอะนะเนี่ยถ้าเกิดใส่หัวที่ลมตัวนี้ก็แก้ไขแล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งก็เป็น stopper ที่บอกก็เสร็จเรียบร้อยเหมือนกันแล้วนี่นะ นี่เห็นไหมเปลี่ยนเนี่ยถอดมาเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยเป็นเหล็กกล้า เนี่ยสูตรเด็ดเด็ดเดี๋ยวให้ดูหัว <laughs> เนี่ยสูตรเด็ดได้ไหมมันจะเป็นของเราออกแบบเอง เรารู้สูตรอยู่แล้ว <laughs> เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ เห็นไหมเนี่ยใส่ไปแล้วเนี่ย เห็นไหมใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะเนี่ย stopper เหล็กกล้านะครับ มันก็จะมีพวกคานพวกเสียเป็นเหล็กอยู่แล้วนะแต่นี่มันไอตัวของเดิมมันเป็นตะกั่ว stopper ตะกั่วมันเดี๋ยวจะใช้มานานแล้วก็หักละนั่นแหละ เดี๋ยวใส่ประกอบมาหมดแล้วไปปืนเนี่ยมันจะประกอบปืนเสร็จแล้วก็จะไหลลื่นปลื้ดจะนิ่มๆแบบนี้นะเดี๋ยวสักครู่นะ อยู่ไกลไปหน่อย <laughs> นี่ตัวนี้ด้ามไม้แท้ไงที่ชุดยิงเงาแวบตัวเนี้ยใส่ stopper ชุดลูกสูบแต่งแน่ลูกสูบเดิมเขานะ ลูกสูบเดิมพลาสติกแต่ตรงท้ายสแตนเลสนะก็พอจะได้นะนั่นอยู่นะ กระหลอดพลาสติกเหมือนกันนะนั่นอยู่ก็ลงมาลูกสูบแต่งไกด์หลอดสแตนเลสแน่ลูกสูบแต่งนะครับไม่ใช่ลูกสูบธรรมดาแต่งท้ายสแตนเลสด้วยนั่นอยู่กระหลอดสแตนเลสหมดแล้วเรียบร้อยอัดลมลุ่มเพิ่มลมเหมือนกันเนี่ยนั่นอยู่สุดใส่รู้มาแล้วตัวนี้นะเนี่ย พอดึงปุ๊บล็อก มันก็จะไหลไปปื๊ด นี่ ไหลปื๊ดอย่างนี้นี่นี่นี่ไหลปื๊ดอย่างนี้นะนี่นะ แล้วก็ มี3ตัว3รุ่นนะครับปืนตัวนี้นะครับ3รุ่นที่บอกแนะนำไป มีทั้งแบบเดิมๆอัปเกรดก็มีอัปเกรดแบบธรรมดาหรือแบบเต็ม สนใจแบบไหนหรือส่งปืนมาก็ได้เรามีอะไหล่รองรับหมดนะครับนะเนี่ยทั้งหัวที่ลมเราก็มีครบหมดแล้วทำหมดแล้วนะ stopper มีหมดแล้วแก้ไขหมดแล้วสปริงลูกสูบเราก็ครบหมด สปริงลูกสูบน็อตตัวนี้ทำไม่มากเลยเพราะว่าปืนมาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยดี receiver แต่งรางแต่ง ท่อนอกแต่ง ท่อรีดอีกต่างหากชุดไก90อีกโอ้ครบหมดแล้วทำอะไรไม่มากเป็นปืนที่ค่อนข้างจะ perfect มากๆนะ เทียบกับรุ่นก่อนๆที่มาต้องซื้อนู่นซื้อนี่เปลี่ยนเยอะแยะมากมาย <laughs> ดีมากๆก็โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามผลงานนะครับสวัสดีครับ